สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่อีกแล้วครับผมเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับหยอดข้าวโพด3แถวนะครับ3แถว ขาอิสระนะครับขาอิสระ เป็นจานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับ นี่นะครับ หน้ากว้าง1เมตร40นะครับหน้ากว้างประมาณ1เมตร40ระหว่างขาจะห่างประมาณ65เซนได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น3ถังหยอดข้าวโพดนะครับ2ถังหยอดปุ๋ยนะครับถังสแตนเลสจะเป็นถังหยอดปุ๋ยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นมีหนึ่งกงจักรนะครับ ขากบ ก็จะเป็นขากบคู่นะครับ อย่างดีนะครับตัวนี้ แถมจานหยอด1ชุดนะครับแถมจานหยอด1ชุด แล้วก็ สลักเพิ่ม3ตัวครับ เป็นสินค้าขายดีนะครับ ข้าวโพดจะลง 1-2 เม็ดนะครับที่ตัวที่ติดมากับตัวเครื่องนี่ จะลง 1-2 เม็ดแล้วก็จะห่างประมาณ 20-25 เซนนะครับ ส่วนจานที่แถมให้จะลงแบบโรยนะครับโรยจะลงถี่กว่าเดิมนะครับ จะลง 1-2 เมตรเหมือนกันครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ